พันตำรวจโทนฤทธิ์สอนดิตผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคห้าร่วมกับพลโทชายแดนกฤษณสุวรรณแม่ทัพน้อยที่สามและเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับได้ร่วมกันแถลงการจับกุมผู้ต้องหาเครือข่ายค้ายาเสพติดข้ามชาติสามคนพร้อมของกลางเป็นไอซ์ สี่ร้อยหกสิบเก้า กิโลกรัมหลังเจ้าหน้าที่ตรวจยึดได้กลางลานรับส่งสินค้าเกษตรภายในตลาดเมืองใหม่กลางเมืองเชียงใหม่เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งก็เป็นการขยายผลจากการจับกุมเครือข่ายที่เคยถูกจับพร้อมของกลางไอซ์กว่า หกร้อย กิโลกรัมในพื้นที่อำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ติดตามพฤติกรรมอย่างต่อเนื่องจนพบว่านายดนัยและก็พรรคพวกอีกสองคนก็คือนายสามและนายชัยครับจนมีการวางแผนลำเลียงไอซ์ล็อตใหญ่จากเชียงใหม่มาที่ตลาดไทยจังหวัดปทุมธานีและเมื่อถึงเวลานัดหมายเจ้าหน้าที่จึงเข้าจับกุมผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดขณะกำลังขนย้ายตะกร้ามันสำปะหลังหนึ่งร้อยหกตะกร้าใส่รถบรรทุกสินค้าที่ว่าจ้างมาในจำนวนนี้มีไอซ์ซุกซ่อนอยู่หกสิบสองตะกร้ารวมของกลางไอซ์น้ำหนักสี่ร้อยหกสิบเก้ากิโลกรัม ผู้ต้องหาก็รับสารภาพว่าได้รับการว่าจ้างให้ไปรับไอซ์จากสวนลำไยในตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายก่อนจะนำมาส่งไปยังจุดหมายปลายทางสำหรับการจับกุมในครั้งนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มการลำเลียงไอซ์ล็อตใหญ่เพิ่มขึ้นเนื่องจากต้นทุนการผลิตลดลงโดยใช้วิธีซุกซ่อนมากับสินค้าทางการเกษตรว่าจ้างขนส่งโดยที่คนขับไม่รู้ตัวคาดว่าผู้ต้องหากลุ่มนี้เคยทำมาแล้วหลายครั้งและขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการขยายผลจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการที่เหลือมาดำเนินคดีต่อไป